แปลงเดียวเท่านั้นที่ดินติดริมแม่น้ำนครนายก มีเนื้อที่3ไร่ขายราคาถูกมาก สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินอีกสักหนึ่งแปลง จริงๆแล้วไม่ใช่หนึ่งแปลงนะ ตรงนี้มีทั้งหมดประมาณนะ8แปลง แต่ว่าจะพาชมแค่แปลงเดียว เพราะว่าแปลงนี้พิเศษมากๆ ติดริมแม่น้ำนครนายกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ดินแปลงนี้นะ เราจะต้องผ่านถนนเส้นนี้ก่อน ถนนเส้นนี้มีชื่อว่าถนนตลาดแล้วกันเนาะ ซึ่งเป็นถนนบางอ้อ มาจากสี่แยกองครักษ์ก็ได้ หรือว่าจะมาจากสี่แยกบางอ้อก็ได้ ก็มาถึงตรงนี้เหมือนกัน ใช้ระยะทางประมาณ 13 กิโลโดยประมาณนะ มาถึงตรงนี้แล้วก็เข้าซอยไป ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะแพลนให้ดูก่อน นี่เห็นไหม เข้าซอยนี้ไป ตรงนี้มีทั้งหมดนะคะ ประมาณ 8-9 แปลงนะคะ แต่ว่าเราจะขายให้ทุกท่านนั้นแปลงเดียว คือเราจะพาชมแค่แปลงเดียวที่พิเศษสุดๆเลย ก็คือติดริมแม่น้ำนครนายกนะคะ ราคาแปลงนี้นะคะไร่ละ 1,500,000 บาท มีทั้งหมด 3 ไร่ด้วยกันนะคะ รูปแปลงสวยมาก ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนั่นเอง ลักษณะที่ดินเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะพาไปชมไปกันค่ะ ก่อนที่โอจะพาทุกท่านไปชมที่ดินจริงนะ โอให้ชมเรื่องของถนนสาธารณะถนนการเดินทางนะคะ เป็นแบบไหนนี่ ด้านหน้านะคะ ก็ติดถนนตรงนี้ก่อนที่จะเข้าซอยที่ดินแปลงนี้ไปนะคะ นี่เป็นถนนลาดยางนะคะ ซึ่งเป็นถนนหลักที่วิ่งระหว่างองครักษ์เข้าเมืองบ้านนานครนายกนั่นเอง ฝั่งตรงข้ามของที่ดินแปลงที่เราขายนะ ก็จะเป็นไร่ส่วนใหญ่แถวนี้นะคะ ชาวบ้านจะทำเกษตรกรเนาะ จะเป็นพวกทำเกี่ยวกับอะไร ปลูกพืชผักหมุนเวียนนะคะ อย่างอันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย น่าจะเป็นต้นแตงโมหรือไม่ก็ฟักทอง มีอยู่2อย่างนะคะ เดาเอานะคะ นี่ ส่วนที่ดินแปลงที่เราจะขายก็คือเข้าทางนี้เลย นี่เลยค่ะ เข้าทางนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชม จะพาชมแปลงที่มีเนื้อที่3ไร่ ซึ่งพิเศษมากๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะที่ผ่านเข้าไปที่ดินทุกแปลงตรงนี้นะคะ เนื้อที่คือเป็นแปลงใหญ่เลยเนาะ แบ่งเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยทั้งหมดแล้วก็คือมี8แปลง แต่ว่ามีลูกค้าจองไปหมดแล้วนะคะ 3 แปลงเหลือเพียง5แปลงเท่านั้น แต่ทั้งหมดเนี่ยเราจะพาชมเป็น บรรยากาศโดยรวมแบบนี้เนาะ นี่เลย ราคาไร่ละ 1,699,000 บาทที่ติดถนนตรงนี้ นะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ หรือตอนนี้โอจะพาชมนะคะ ก็ถนน ที่ดินแปลงที่ติดริมแม่น้ำเลย ซึ่งโอจะเรียกว่าแปลงพิเศษของ ที่ดินทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ ติดริมแม่น้ำนะคะ ราคาไร่ละ 1,500,000 บาท 3 ไร่นะคะ ก็จะเป็นราคา 4,500,000 บาท ท่านใดสนใจอยากได้นะคะ อยู่ริมน้ำบรรยากาศ แบบสบายๆ เป็นสวนนะคะ ซึ่งมีต้นมะยงชิดบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพาไปชม นี่ ตอนนี้นะคะแมคโคร ไม่ใช่แมคโครสิรถไถเนาะกำลังไถดินปรับดินถมดินให้อยู่นี่ ที่ดินแปลงที่เราจะพาชมเนี่ยต้องเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เข้าจากถนนลาดยางที่โอพาชมเนี่ยประมาณ 50 เมตรไปเดี๋ยวเราไปชมกัน ตอนนี้นะคะโอพยายามจะเดินนะคะ พาไปชมที่ดินแปลงที่อยู่ริมแม่น้ำที่โอบอกเป็นแปลงพิเศษเราก็ต้องเข้าถนนแบบนี้ไปนะคะ ประมาณ 50 เมตรโดยประมาณนะ นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะรถไถก็ พยายามนะคะ ไม่ใช่พยายามค่ะทำตามหน้าที่อยู่ ถมดินไถดินนะคะ นี่ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ทุกแปลงนะคะ แบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้วโฉนดพร้อมโอน นี่มีเสาหมุดชัดเจนนะคะ นี่เริ่มจากเสาหมุดนี้เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะ ไหนว่านี่ เสาหมุดจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม มีขวดน้ำมี เสาปักอยู่คือจากตรงนี้นะคะ ยาวไปนู่นเลยนี่ แล้วก็อันนี้คือติดถนนด้านหน้านะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็ทำเลดีอากาศดีนะ มองไปด้านหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะมองเห็นวิวเขา ส่วนที่ดินแปลงที่เราขายคือจะเป็นลักษณะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนพื้นที่ราบเนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนพื้นที่ เป็นคันสูงๆอะค่ะ แล้วก็มีต้นไม้อยู่บ้างแล้วนะ ใครสนใจก็รีบมาได้เลย แล้วก็มีบ้านอยู่หลังนึงนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ มองเห็นไหมไม่รู้เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ ไปกันจ้า ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมนะ มีต้นมะยงชิดอยู่เยอะมากเลยนะ นี่ก็ใช่ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือปล่อยอยู่แบบตามธรรมชาตินะ ขาดการดูแลจริงๆเลย แต่ตอนนี้ก็มีลูกอยู่นะ เยอะเหมือนกันนี่ มีมะยงชิดนี่ก็ใช่ มีเสาหมุดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่เลย แล้วก็ยาวตรงไปเลย มีบ้านหลังหนึ่งที่บอกเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ นี่ แต่ว่าบ้านเป็นบ้านคอนกรีตแหละ แต่ว่าเหมือนปล่อยทิ้งไว้ตามสภาพ ที่ขาดการดูแลเนาะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะตรงนี้ อันนี้ลักษณะ บรรยากาศโดยรวมของพื้นดินตรงนี้เลยค่ะนี่ อันนี้จะเป็นต้นมะยงชิดที่อยู่บนที่ดินแปลงที่เราขายนะคะนี่เห็นไหมมีต้นไม้เยอะนะคะ ด้านหลังแล้วก็ติดริมน้ำด้วยตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนี่อะ มาถึงแล้วนะคะ ใกล้ๆบ้านที่โอบอก แต่ว่าหลังไม่ใหญ่มากนะ หลังเล็กๆ แต่ก็มาปรับปรุงบูรณะตกแต่งนิดๆหน่อยๆก็ สามารถที่เข้ามา พักอาศัยอยู่ได้เลยนี่เห็นไหม คือเบื้องต้นการซื้อที่ดินนะคะ มีบ้านหลังเล็กหลังน้อยแบบนี้ เราก็อยู่อาศัยได้แล้วเห็นไหม ประตูหน้าต่างก็หายตามธรรมชาตินะเนื่องจากไม่มีคนอยู่ดูแลเลย นี่มีหลังคาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านแล้วก็ส่วนที่ดินเนื้อที่3ไร่เนี่ยคือรูปแปลงสวยมากเลยนะนี่ เห็นไหม ตรงนี้เงียบสงบแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะนอกจากต้นมะยงชิดนะเท่าที่โอเดินดูเนี่ยมีต้นชมพู่อีกแล้วก็มีต้นผลไม้อื่นๆอีกนะคะ อ่ะนี่เดี๋ยวเราพาไปดู แน่นอนนะคะที่ดินริมน้ำส่วนเกินเนี่ยเยอะมากเลยแปลงนี้เป็นแปลงที่แบบมีส่วนเกินเยอะจริงๆนี่อ่ะ เสาหมุดอยู่ตรงนี้นะประมาณสีท่อสีฟ้าๆโดยประมาณนะ แล้วก็มีที่เกินตรงนี้ นี่เลยเห็นไหม มีถ่ายไว้ให้ดูบางส่วนแล้วแล้วก็อันนี้คือริมแม่น้ำ นี่ ริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่กลัวไม่น่ากลัวตรงนี้ไม่น่ากลัวนะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆด้านล่างก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะโอพยายามจะแพลนกล้อง ริมแม่น้ำไปถึงที่ดินแปลงที่เราขายให้ทุกท่านชมกันนี่คือริมแม่น้ำนครนายกนะคะ น้ำน่าลงเล่นมากเลยค่ะตรงนี้ นี่คือริมแม่น้ำ ส่วนตรงนี้เป็นที่ดินส่วนที่งอกส่วนที่เกินแล้วกันเนาะ แล้วก็มีต้นไม้บ้างเห็นไหมคะ อันนี้คือต้นมะยงชิดต้นผลไม้ต่างๆเนาะ นี่เลยค่ะ ลักษณะโดยรวมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ที่ติดริมแม่น้ำนครนายกก็ประมาณตามนี้เลยนะคะถ้าใดที่สนใจอยากได้ที่ดินริมแม่น้ำแบบนี้รีบๆติดต่อเราเข้ามานะคะแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ราคาถูกมากๆนะเนื้อที่เพียง3ไร่ราคาเหมายกแปลงก็จะอยู่ที่ 4,500,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบแปลงนี้อีกลาไปก่อนค่ะ เขาด่าเปล่าแก เขาตะโกนอะไรไม่รู้ ด่าหมาแมวเหรอ ริมแม่น้ำนครนายกมีเนื้อที่เพียง3ไร่3รีบมาเลย มันไม่ได้ตอนนี้ อารมณ์ จะมา1 2วันฉี่แล้ว โอเค แปลง ดูมันทำ กระโดดดูมันทำดูมันทำ แกฉี่มาแล้วอะ อากาศมันรู้สึกร้อนไปหมดเลยตอนนี้วูบวาบไปทั้งตัว แกทำอะไรเนี่ย แปลงเดียวเท่านั้นที่ดินติดริมแม่น้ำนะคะ แปลงเดียว นะ แปลง
พรุ่งนี้มาถ่ายดีกว่า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไม่ได้ละ ไม่ได้ละ แปลงเดียวเท่านั้น
โอเคแล้วไงต่อ
ฉี่แตกแล้วแก
มาพี่โอมา พี่โอพูดกับแก๊ก
แปลงเดียวเท่านั้นที่ดินติด